เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวของภาพลวงตาของศิลปินเบื้องหลังผลงานชิ้นเอกที่โลกไม่เคยรู้ ที่ผมนำมาฝากในวันนี้หวังว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าศิลปะไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามที่จับต้องได้ แต่เป็นไปที่ศิลปินใช้ในการสื่อสารความจริงอันลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ประสบการณ์ หรือแม้แต่ข้อความทางสังคม ที่พวกเขาต้องการ เราจะบอกเราสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงภาพที่ชวนให้เราสงสัยใคร่รู้และตั้งคำถาม แต่ภายใต้ภาพนั้นคือความจริงที่ศิลปินต้องการให้เราได้ค้นพบ และนำไปตีความในแบบฉบับของตัวเอง มันคือการเดินทางที่เราต้องมีส่วนร่วม และตีความสิ่งที่เราเห็นให้เกิดความหมาย และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของศิลปะที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงท้าทายการรับ รู้ของเราอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง Artist Hist The World ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเบื้องหลังของเหล่าศิลปินระดับโลกที่น่าสนใจอีกมากมาย และถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพลวงตาในศิลปะ หรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของศิลปินคนไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาร์ตและทีมงาน Artist Hist The World ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวของภาพลวงตาของศิลปิน เบื้องหลังผลงานชิ้นเอกที่โลกไม่เคยรู้ ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าศิลปะไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามที่จับต้องได้ แต่เป็นไปที่ศิลปินใช้ในการสื่อสารความจริงอันลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ประสบการณ์ หรือแม้แต่ข้อความทางสังคมที่พวกเขาต้องการ เราจะบอกเราสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงภาพที่ชวนให้เราสงสัยใคร่รู้ และตั้งคำถาม แต่ภายใต้ภาพนั้นคือความจริงที่ศิลปินต้องการให้เราได้ค้นพบ และนำไปตีความในแบบฉบับของตัวเอง มันคือการเดินทางที่เราต้อง